เมื่อกี้ที่ หลวงตาพูดถึงเรื่องรู้จัก ที่เป็นรู้แจ้งอะครับกับว่า ที่บางทีก็แอบมีความ ไม่แน่ใจว่าบางทีมันเป็นความรู้แจ้งหรือมันเป็นความคิดของเราที่เราคิดว่าเรารู้ อันนี้เราจะจะรู้ตัวยังไงดีครับหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงไหมครับ
คือผมว่าคือไอ้ความรู้แจ้งมันก็คือถ้าเราจะสังเกตว่าคือมันมันรู้แจ้งหรือไม่รู้แจ้งคือคือความรู้แจ้งคือมันมันคือความจริงนะครับ คือคือการคือความรู้แจ้งเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปรู้อะไรแต่ว่าคือ คือความรู้แจ้งมันคือการรู้ความจริงของ ของของทุกสรรพสิ่งว่าคือมันยึดถือไม่ได้คือมันไม่มีอะไรที่มันจะยึดถือได้มันคือความจริงคือความรู้แจ้งนี่คือความจริงที่ที่ที่ว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแต่คือมันเป็นความจริงที่ว่ามันคู่อยู่กับ อยู่กับ ทุกๆสิ่งอยู่อย่างนี้นะอันนี้คือความรู้แจ้งก็คือทุกทุกอย่างเนี่ย มันมันไม่มีอะไรยึดถือได้คือทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงไปมันก็เหมือนกับที่ ที่เรื่องกลางวันกับกลางคืนนะครับคืออันนั้นคือความรู้แจ้งว่าคือ คือความจริงของมันมันต้องเป็นอย่างนั้นคือ คือมันจะต้องเปลี่ยนไปอย่างนั้นคือกลางวันจะต้องเป็นอย่างนี้กลางคืนมันจะต้องเป็นอย่างนี้มันจะต้องเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างนี้อันนี้คือความรู้แจ้งซึ่งมันก็จะเป็นบทพิสูจน์ว่าคือ ก็คือความจริงของกลางวันกับกลางคืนว่าไอ้ที่เรารู้แจ้งเนี่ยกับความจริงของกลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าถ้ามันเหมือนกันก็คือ นั่นนะคือความรู้แจ้งก็คือเหมือนความจริงที่ว่ามันเป็นสัจธรรมความจริงอันนี้ก็คือคือความรู้แจ้ง
ขอบคุณครับ
มันเหมือนกับโยม เอ่อทำงานด้านคอมพิวเตอร์เนาะ โยมทำงานด้านคอมพิวเตอร์ ตอนที่โยมเรียนน่ะ เป็นความคิด โยมเรียนมาในมหาวิทยาลัยปริญญาโทต่างประเทศน่ะ เรียนคอมพิวเตอร์น่ะเป็นด้านความคิด แต่ตอนที่ทำงานใหม่ๆฝึกงานใหม่ๆก็ยังเป็นความคิดอยู่ พอทำงานเป็นหลายๆปีเป็นผู้เชี่ยวชาญ ตอนที่โยมจะลงมือทำเนี่ยโยมต้องคิดไหมว่าไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ไอ้นี่เรียกว่าไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่เหมือนตอนเรียนมหาวิทยาลัยไหม
ก็จะมีบางอย่างที่สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้อง นั่งคิดเหมือนตอนเริ่มงานใหม่ๆ
คือโยมโยมก็จะรู้แก่ใจเองว่าว่าอะไรมันเป็นอะไรแล้วลงมือทำไปเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่ง คิด ว่าไอ้นี่คือตัวนั้นเรียกชื่อว่าไอ้นี่คือตัวนี้ไอ้นี่คือตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ ก็ คือมันรู้ไปเลยอ่ะเรียกว่ารู้แจ้งแก่ใจ เหมือนกับว่า รู้แจ้งแก่ใจว่าเราขับรถเป็น กับคิดว่าเราขับรถเป็นโยมว่าเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือน นั่นแหละ รู้แจ้งคือ รู้แจ้ง จากใจ แต่ใจอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่รู้แจ้งจากใจว่าเราขับรถเป็น กับคิดว่าเราขับรถเป็น ไม่เหมือนกัน แล้วรู้แจ้งจากใจอ่ะ มันคือ มันไม่หายไปไหนหรอก มันไม่ต้องคอยจำไว้ เพราะว่า มันไม่ต้องคอยจำไว้ว่าเราขับรถเป็นเราขับรถเป็นเราขับรถเป็น ทำไมท่านไม่ต้องจำว่าเราขับรถเป็นต้องคอยท่องไว้เราขับรถเป็นเราขับรถเป็นเรากลัวจะลืมว่าเราขับรถเป็น แล้วท่านก็ตอนนี้ท่านไม่ได้นั่งอยู่หลังพวงมาลัย ท่านนั่งอยู่บนเป็นพื้นศาลา หลวงตาถามว่าโยมขับรถเป็นไหม จะตอบได้ทันทีเลยว่าขับรถเป็นหรือไม่ขับรถเป็นตอบได้ไหม
ตอบได้ครับ
ตอบได้ว่าขับเป็นหรือไม่เป็น
ครับเป็นครับ
ขับเป็น โยมไม่ได้นั่งหลังพวงมาลัยตอนนี้ และโยมไม่ต้องพยายามท่องจำไว้ว่าขับรถเป็นขับรถเป็นแต่ทำไมโยมตอบได้ทันทีเลยว่าขับรถเป็น
อืม
ความรู้นี้ออกมาจากไหน มันต้องจำไหมไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องจำ แล้วความรู้นี้ออกมาจากไหน นั่นแหละคือความรู้แจ้งที่ไม่มีแหล่ง
อืม
ไม่มีจุดไม่มีแหล่งกำเนิด มันเป็นความรู้แจ้งกันแล้วกัน มันไม่มีแหล่งกำเนิดของความรู้แจ้ง ถามว่ามันรู้แจ้งมาจากไหน เพราะมันเลยจากความคิดไปอีกว่า
อืม
คิดว่า โยมขับรถเป็นไหมคิดว่าขับเป็น ถ้าจะคิดว่าขับเป็นเขาไม่กล้าไปให้ขยับรถ รถเขาราคาแพงก็ไม่กล้าไปไม่ไม่รถมันมันจอดซ้อนคันกันอยู่ถ้าโยมขับรถเป็นมาไปช่วยขยับรถให้หน่อยบอกว่าเขาติดธุระอยู่ ถ้าตอบเขาบอกว่าผมคิดว่าผมขับรถเป็นนะ เขาไม่กล้าให้ขยับรถเขาราคาแพงๆ เขาไม่เอากุญแจส่งให้ แต่มั่นใจขับรถรถยี่ห้อนี้อ๋อยี่ห้อนี้เหรอผมผมก็ขับคันนี้อยู่ผมก็ขับยี่ห้อนี้อยู่เออเขาก็กล้าให้กุญแจไปเลย เพราะความคิดว่าเราขับรถเป็นกับความรู้แจ้งว่าขับรถเป็นนั่นแหละเหมือนกัน ความรู้แจ้งว่าไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เลยสักอย่างเดียวจริงๆอันนั้นเนี่ย เหมือนกับความรู้แจ้งว่าขับรถเป็น แต่ถ้าคิดเอาว่า ไม่มีอะไรที่ยึดได้ อย่างเงี้ยแต่ยังไม่รู้แจ้งแก่ใจว่ารู้แจ้งจริงๆออกมาจากใจว่ามันยึดไม่ได้จริงๆ ไม่ต้องไปคิดเอาหรอกมันยึดไม่ได้จริงๆอะไรเรามีอะไรยึดได้มั่งเออ อย่างเนี้ยมันก็รู้แจ้งมาจากใจแต่คิด เอาทุกอย่างยึดไม่ได้ว่างเปล่าว่างเปล่าทุกอย่างยึดไม่ได้แต่มันยึดอยู่อย่างนั้นนะ ไม่เหมือนกัน แต่ความรู้แจ้งแก่ใจว่ามันไม่มีอะไรยึดได้หรอกไอ้นั่นนะมันไม่ยึดอะไรแล้ว เป็นความรู้แจ้งแต่แหล่งกำเนิดของความรู้แจ้งนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนที่บอกว่าอยู่ความรู้แจ้งก็ไม่มีใครไปอยู่กับความรู้แจ้งหรอกก็คือมันรู้แจ้งออกมาจากใจไม่ต้องมีใครไปอยู่กับมันหรอก เหมือนกับว่ารู้แจ้งว่าขับรถเป็นอ่ะ มันต้องมีคนไปอยู่กับความรู้แจ้งพยายามให้ตัวเราไปอยู่ความรู้แจ้งไหม มันก็ไม่ต้องมีตัวเราพยายามให้อยู่ความรู้แจ้งแต่มันเป็นความรู้แจ้ง อยู่ แบบว่า ความรู้แจ้งเนี่ยมันว่าขับรถเป็นเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่ไม่ต้องไปคิดถึงมัน ไม่ต้องคิดถึงคอยคิดถึงว่าเราขับรถเป็นเรารู้แจ้งว่าเราขับรถเป็นเรารู้แจ้งว่าเราขับรถเป็นหรือพยายามเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่กับความรู้แจ้ง เราก็ไม่ต้องคิดถึงความรู้แจ้งว่าเราขับรถเป็น แต่ความรู้แจ้งว่าขับรถเป็นเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลยแต่เราไม่ได้คิดถึงมันแค่นั้นเอง แต่ พอ เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันขับรถเป็นโดยไม่ต้องคิดถึงมัน นี่แหละความรู้แจ้งอ่ะมันรู้แจ้งแบบนั้นคือมันไม่ได้หายไปไหน แต่ไม่ได้จะไปคิดถึงมันไว้หรือมีตัวเราต้องคอยพยายามไปคองประคองรักษาความรู้แจ้ง ต้องไปพยายามไปคอยรักษาความรู้แจ้งไหมว่าขับรถเป็นขับรถเป็นขับรถเป็นประคองเดี๋ยวออกนอกวัดไปเดี๋ยวขับรถไม่เป็น ไม่ได้ขับรถเป็นเฉพาะในวัดนี้ พอออกนอกวัดไปเดี๋ยวขับรถไม่เป็นมันต้องประคองความรู้แจ้งนี้ไว้ไหมมันก็ไม่ต้องประคองความรู้แจ้งอยู่ที่ไหนมันก็รู้ตัวว่ามันก็รู้รู้แก่ใจว่ามันขับรถเป็น อยู่ที่ไหนมันก็รู้ว่าไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นได้เป็นทุกข์มันก็ไม่มีไม่มีคนไปยึดได้เป็นทุกข์เลยตอนนี้ นี่นะคือความรู้แจ้งแล้วอยู่ความรู้แจ้งนี้ไม่ได้ว่าเขาเป็นภาษาพูดเฉยๆไม่ได้ว่ามีตัวเราอยู่ความรู้แจ้งหรอก คือมันรู้แจ้งแล้วมันก็จะไม่หลงอีกแล้ว คนรู้แจ้งแล้วไม่หลงอีกแล้ว บอกว่ารู้แจ้งมันหายไปไหม รู้แจ้งแล้วมันหายไปไหมอย่างที่โยก็ถามเมื่อกี้นะ มันหายไปไหมก็บอกไม่ได้ว่ามันหายหรือไม่หายแต่มันไม่มันก็ไม่ได้มี มีคาในใจไว้ต้องเอ๊ะรู้แจ้งไว้นะรู้แจ้งว่าขับรถเป็นไว้นะรู้แจ้งว่าขับรถเป็นไว้มันก็ไม่ต้องคาอะไรไว้ จะถามว่ามันหายไหม เอ๊ะมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรือมันก็ไม่ได้อยู่ มันก็ไม่ได้ตั้งอยู่ว่ามันตั้งอยู่ตลอดเวลาว่าขับรถเป็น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 มันก็ไม่ได้ต้องตั้งอยู่แล้วถามว่ามันไม่ตั้งอยู่แล้วมันหายไหม มันก็ไม่ได้ว่าหายไปนะแต่ไม่ได้คิดถึงมันเท่านั้นเอง นั่นแน่คือความรู้แจ้ง จะบอกหายหรือไม่หายอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
มันตอบไม่ได้ว่ามันหายหรือไม่หายอะค่ะ
เออใช่แล้ว แต่มันรู้แจ้งกันแล้วกัน
มันมันมีอยู่แต่มันก็ไม่ได้คา
พระอรหันต์เนี่ยท่านท่านรู้แจ้งว่า สิ้นยึดแล้วสิ้นผู้เสวยแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติภพชาติหน้าใหม่ไม่มี แต่ท่านไม่ได้ประคองความรู้แจ้ง ที่บอกว่าอยู่ความรู้แจ้งอยู่ความรู้เนี่ยไม่ได้ประคองรักษาไม่ได้มีตัวตนไปไปอยู่กับความรู้แจ้งเหมือนกันรู้แจ้งขับรถเป็นไม่ต้องประคองรักษา ท่านก็รู้ว่าเนี่ยท่านก็ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพชาติหน้าใหม่ไม่มีไม่ ไม่มีตัวตนของผู้ยึดถือบัดนี้สิ้นตัวตนของผู้ยึดถือแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพชาติหน้าใหม่ไม่มี ท่านก็รู้แจ้งแก่ใจโดยไม่มีว่าตัวเราเนี่ยไปอยู่กับความรู้แจ้งประคองความรู้แจ้งเดี๋ยวความรู้แจ้งมันจะหายไปไม่มีหรอกท่านก็ท่านก็เหมือนกินข้าวอิ่มแล้ว เหมือนขับรถไปแล้วท่านไม่ต้องประคองรักษาเหมือนกินข้าวอิ่มแล้วก็รู้ว่าอิ่มแล้ว เหมือนกินข้าวอิ่มแล้วก็รู้ว่าอิ่มแล้วท่านอิ่มในธรรมแล้วที่บอกว่าธรรมเติมธรรมหรือเติมพระนิพพานเข้าไปอีกไม่ได้แล้ว อิ่มในธรรมแล้ว มันคืออิ่มจนท้องจะแตกแล้วท่านก็รู้แก่ใจว่ามันอิ่มจนท้องจะแตกแล้ว มันไม่มีไม่ต้องไปเติมธรรมอีกแล้วไม่โหยหาธรรมไม่โหยหานิพพานอีกแล้วแบบนั้นเข้าใจไหม และอิ่มในธรรมแล้วเนี่ยมันไม่มีพร่องอีกแล้ว นิพพานมันไม่มีพร่องอีกต่อไปนิพพานแท้นิพพานถาวรไม่มีพร่องอีก นิพพานเป็นของเที่ยง เป็นความแจ้งนิพพานว่าอิ่มในธรรมแล้วเนี่ยมันเป็นของเที่ยงคือไม่มีพร่อง อิ่มในธรรม ที่ท่านว่าธรรมเติมธรรมอิ่มในธรรมปิดปากเงียบ คือเติมไม่ได้แล้วปิดปากเงียบคือจะเอาอะไรมาเติมเอามากินอีกไม่ได้แล้ว ไม่โหยหานิพพาน ไม่โหยหาธรรมอีก พอเห็นว่า โหยหาเมื่อไหร่พอกระดุกกระดิกไปโหยหาก็คือทุกข์ กระดุกกระดิกนิดเดียวเสี้ยวนี้ที่ไปโหยหาก็คือทุกข์ สิ้นโหยหาก็คือพ้นทุกข์ ผู้หิวเนี่ยยังยังโหยหาผู้โหยหาเนี่ยก็ย่อมย่อมทุกข์ ผู้อิ่มแล้วย่อมไม่โหยหา ผู้ไม่โหยหาเนี่ยก็คือผู้อิ่มแล้วผู้นั้นน่ะคือพ้นทุกข์ เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ